ไอ้ก็บ่ฮู้จะอยากจะได้สิ่งที่ทำได้คือภาวนาแค่อยากให้น้องมาลองสบตาจะได้ไหม คุณ เดี๋ยวก่อนคุณ นี่มันไม่ใช่ถังขยะนะครับ
อยากได้เงินเหรอคะ
คุณ ไม่ใช่อย่างนั้นอะ
มันไม่พอเหรอคะ เงินตั้งหนึ่งพันเลยนะ
ไม่ ก็ผมบอกว่ามันไม่
หุบปาก
เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย แหวนของผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่าวะ คุณ คุณเดี๋ยวก่อน
อะไรอีกอะ ให้เงินไปตั้งสองพันมันไม่พอเหรอ จะไปยุ่งวุ่นวายทำไมเนี่ย ดูเนื้อตัวดิสกปรกมอมแมม แวะ นักดนตรีชั้นต่ำ
อะไรวะเนี่ย คนอุตส่าห์หวังดีจะเอาแหวนมาคืนให้ ดูถูกกันขนาดนี้เลยเหรอวะ ฮัลโหลครับแม่
แน็กลูก ตอนนี้แม่ป่วยหนัก แม่ต้องไปรักษาที่กรุงเทพ ค่ารักษาหลายพันเลยนะลูก
แม่เป็นอะไรมากแม่ครับ แม่ครับ เงินเยอะขนาดนั้นผมจะหาที่ไหนได้อะ ตอนนี้ผมเป็นแค่นักดนตรีเปิดหมวกนะครับ ผมหาเงินไม่ทันหรอกแม่ ทำยังไงดีอะ แม่ครับ ผมหาทางออกได้แล้วงั้นเดี๋ยวผมจะรีบโอนเงินไปให้แม่เลยนะครับ ครับแม่ ดูถูกเราขนาดเนี้ย ไม่คงไม่คืนมาแล้ว เอาไปขายแม่ง พวกคนรวยเอ้ย
ว่าไงตี
นี่ร้านเฮีย รับซื้อแหวนไหมอะ พอดีว่า ผมเอาแหวนมาขายอะ
ว่าขอรู้แป๊บนึง หรืออยากได้เท่าไหร่
ก็ เท่าที่ดูจากแหวนแล้วอะ มันก็คงราคาสูงนะเฮีย
ว่าให้เต็มที่นะ หมื่นเดียว
เฮ้ยเฮีย หมื่นเดียวได้ไงอะเฮียดูดิ มีเพชรตั้งหลายอันเลยนะ
ก็ลื้อดูดีเนี่ยมีแต่คราบรามทั้งนั้นเลยเนี่ยแถมเพชรตรงเนี้ยของปลอม เจ เอ ด้วย เนี่ยผลิตจากโรงงานแถวเนี้ย ไม่เชื่อนะลื้อไปดูแถวโรงงานแถวนี้ได้เลยมีขายเพียบ
นี่เฮียโกงผมหรือเปล่าเนี่ย
หรือจะเอาไม่เอา อัวบอกเลยนะแหวนสภาพอย่างเงี้ยลื้อไปหาละเอือเขาให้ลื้อห้าพัน เอาไหมไม่เอาคือไป หมื่นหนึ่ง
โอเค เอาก็ได้
โอเค ไปรับตังค์หน้าเคาน์เตอร์นู่น
ฮัลโหลครับแม่ เป็นยังไงบ้างครับ แม่ถึงโรงพยาบาลหรือยัง <laughs> โอเคครับ หายไวๆนะครับ ดูแลตัวเองดีๆล่ะ ครับผม มีอะไรอ่ะ
คือ คุณพอจะเห็นแหวนที่ตกอยู่แถวนี้ไหมคะ
แหวนอะไร
คือ มันเป็นแหวนที่สำคัญกับฉันมากเลยอะค่ะ แหวนวงนั้น แม่ให้ฉันไว้ก่อนตายอะ คือ พอแหวนวงนั้นหาย มันก็เลยทำให้ฉันรู้ว่า สิ่งที่ฉันทำกับคุณเมื่อวานมันแย่มากๆเลยอะ ฉันขอโทษนะคะ ฉันรู้สึกผิดมากๆอะฉันก็เลยซื้อ ข้าวขนมแล้วก็เสื้อผ้ามาขอโทษอะค่ะ
แล้ว ทำไมเมื่อวาน คุณถึงทำแบบนั้นกับผมอ่ะ
จะบอกว่า ฉันไม่มีพ่อแม่สั่งสอนก็ได้ค่ะ คือ แม่ของฉันตายไปตั้งแต่เด็ก พ่อก็ไป พ่อก็ไปอยู่กับภรรยาใหม่อ่ะ ฉันก็เลยอยู่ตัวคนเดียว
ฉันเป็นกำลังใจให้แล้วกัน ส่วนเรื่องแหวนน่ะ เดี๋ยว จะกลับไปช่วยหาให้ ที่ฉันเล่นเมื่อวานน่ะ
จริงเหรอคะ ทั้งที่เมื่อวานฉันทำแย่กับคุณมากๆ แต่คุณก็ยังดีกับฉันเลยอะ ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไร ขอบคุณเหมือนกันนะ งั้น เดี๋ยวไปช่วยหาให้
ค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันไปหาตรงนู้นนะคะ
เฮียครับ คือว่าผมจะมาไถ่แหวนที่ผมขายไปเมื่อวานคืนน่ะ เฮีย ขายไปแล้วยังอะ
ยัง เว้งไม่ได้ขาย อยู่เนี่ย
ครับงั้นผมขอไถ่คืนนะ
ได้ แต่ ว่าขายสองหมื่นนะ
ได้ไงเฮีย เมื่อวานผมขายให้เฮียแค่หมื่นเดียวเองนะ
เออก็ของซื้อของขายนะ ว่าก็ต้องเอากำไรเหมือนกันนะ
เฮีย
หรือจะเอาไม่เอาถ้าลือไม่เอาอ่ะเดี๋ยวว่าไปขายต่อคนอื่นนะ
เอาเอาก็ได้ แต่ตอนนี้ผมมีเงินอยู่หมื่นหนึ่งอะ งั้นผมขอเอา กีตาร์ตัวนี้ ไถ่คืนอีก เฮียโอเคไหมอะ
ไอ้ย่าว่าคิดหนักเลยเนี่ย โอเค งั้นตกลง อ่ะ แหวง กีตาร์แล้วก็เงินมา เออ ปล่อย หรือจะขายไม่ขายถ้าไม่ขายอ่ะเอาแหวนคืนมา
เดี๋ยวผมไปโอนให้ที่เคาน์เตอร์นะ
โอเค ไปจ่ายให้มีครับตรงนู้นนะ กูได้จังไรตั้งหนึ่ง เช็คของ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 ก่อน ของมันจะแพงแค่ไหนกันเชียววะ ทำไมเบาๆวะ เฮ้ย มึงโกงกูนี่ไอ้รปภจังมังไว้รปภ เอ้ยจังมังจังมัง
คุณ ไม่ต้องหาแล้วล่ะ อ่ะ แบรนด์ของคุณอะ
ใช่จริงๆด้วยค่ะ คุณเจอมันที่ไหนอะ
ผมขอโทษนะ ความจริงแล้ว ผมเอาแหวนคุณไปขายเองแหละ แต่ ผมก็เห็นคุณเป็นคนดี แล้วก็สำนึกผิดแล้วอ่ะ ผมก็เลย ไปไถ่แหวนมาให้
นี่ คุณเอากีตาร์ของคุณไปขายเหรอ
อืม ไม่เห็นเป็นไรเลย
ทำไมคุณถึงเป็นคนดีขนาดนี้คะ คือ ฉันไม่ได้จะจะดูถูกคุณนะคะ และฉันก็จะไม่ถามเลยว่าคุณขายแหวนของฉันทำไมอ่ะ ฉันว่าคุณต้องมีเหตุผลที่ดีแน่ๆอะ ให้ฉันดูแลคุณไหมคะ
ดูแลแบบไหนเหรอครับ
ไม่รู้สิคะ ฉัน support คุณได้ทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเรื่องเงิน หรือเรื่องอะไรอะ
เรื่องหัวใจได้ไหมอะครับ
ฉันคือคนของเธอ
และเธอคือคนของฉัน
ที่เราเกิดมาเพื่อคู่กัน
เหมือนดึงฝัน
เหมือนดังฝัน
จะมีไหมวันนั้น วันที่ได้พบเธอ จะมีฉันและเธอเคียงกันจะอยู่คู่กันแสนนานเชื่อใจฉันนะเธอเพราะเธอเกิดมาเพื่อคู่กันที่ปัญหาพบเจอ จับมือฉัน
ใจหนึ่ง
อยากบอกให้รู้
ใจหนึ่ง
ไม่กล้าจะทักทายแต่ก็กลัวจะสายอยากให้เธอฟัง เสียงหัวใจ